สีเลนะสุคติงยันติ ดีแล้ว จะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา จะมีโภคสมบัติ แก้วแหวนเงินทองร่ำรวยสวยงาม ก็เพราะศีลนี่นะ สีเลนะนิพพุติงยันติ จะมีความเย็นอกเย็นใจไม่รุ่มร้อน นิพพุติ นิพพุติงแปลว่าเย็น เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความเย็นอกเย็นใจไม่เดือดร้อน หรือจะไปสู่ความเย็นสนิทคือพระนิพพานในวันข้างหน้า ก็เพราะศีลนี้เป็นที่รองรับนะ ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นศีลเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด มันมีแค่นี้